สวัสดีค่ะ Honda Accord ไฟท้ายก้อนเดียวนะคะ รถยนต์ปี 95 นะคะ คันนี้ราคา 69,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์หัวฉีด F22B Vtec ลงใหม่นะคะ ใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะ เครื่องดีค่ะ เพิ่งลงมาใหม่แบบนี้นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ เติม E20 ได้ด้วยค่ะ สีสันรอบคันตามรูปเลยนะคะ ดูดีค่ะ ไฟหน้าโคมดำแท้ค่ะ ไฟมุมขาวดำแท้ ไฟแก้มแบน กระจังหน้าแต่งนะคะ วิทยุจอติดครบๆค่ะ ตัว H สีแดงหน้าหลังเบิกใหม่ซ้ายขวาไม่ดังนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ นี่เป็นสภาพของภายในกันนะคะทุกท่าน สวยสะอาดค่ะ เบาะคู่หน้าก็ดีนะคะ ช่วงหลังดี สปริงแต่งนะคะ ล้อแม็กขอบ 17 มีดิสเบรก4ล้อด้วยนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ปรับไฟฟ้าได้นะคะ เครื่องดีค่ะ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ขับทางไกลได้สบายค่ะ ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เข้านิ่มครบปกตินะคะ ภาษีพรบเดือนเมษายนปี 65 นะคะ ราคา 69,000 บาท ดูรถได้ที่วงเวียนใหญ่อิสรภาพกรุงเทพมหานคร ติดต่อผู้ขายเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการนัดวันเวลาเดินทางไปดูรถไปทดลองขับนะคะ สามารถติดต่อโทรนัดกันได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่สนใจค่ะ หากถูกใจยังไงก็ขอแนะนำให้ไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองด้วยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ